ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tid-Know ติดรู้เข้าใจเร็วไม่ตกขบวน
ล้านห้าระยะทางวิ่ง สามร้อยสิบห้า กิโลเมตร และน้ำหนักบรรทุก เจ็ดร้อยสิบห้า กิโลกรัม นี่คือตัวเลข สาม ตัวที่โตโยต้าเจ้าตลาดผู้ครอบครองส่วนแบ่งการตลาดรถกระบะในไทยมาอย่างยาวนาน โยนลงมากลางสมรภูมิ ที่กำลังจะกลายเป็นสมรภูมิที่นองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ยานยนต์ไทย นั่นคือตลาดกระบะ อี วี นี่คือการเปิดตัว World Premiere ที่ประเทศไทย นี่ไม่ใช่รถต้นแบบ ไม่ใช่รถคอนเซปต์ที่เอามาวิ่งโชว์เพื่อหยั่งเชิง แต่นี่คือ Hilux Travo E กระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวจริงคันแรกจากกษัตริย์แห่งโลกยานยนต์ที่ประกาศพร้อมขาย และทันทีที่ตัวเลข สาม ตัวนี้ปรากฏ โซเชียลระเบิดครับ เสียงวิจารณ์ดังกว่าเสียงชื่นชมอย่างเห็นได้ชัด ราคาล้านห้า ผมไปซื้อ บี วาย ดี Seal หรือ Tesla Model สาม ไม่ดีกว่าหรอ วิ่งได้ สามร้อยสิบห้า กิโล นี่มันมาตรฐานปี สองพันยี่สิบ ค่ายจีนเข้าไป ห้าร้อยหกร้อย กิโลกันแล้ว บรรทุกได้ เจ็ดร้อยสิบห้า กิโล นี่มันกระบะขนแมวหรือเปล่า กระบะดีเซลผมขนทีละตัน แน่นอนอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสาวกผู้ภักดีของแบรนด์สามห่วง ก็ออกมาโต้กลับอย่างดูเดือด นี่คือโตโยต้าแบรนด์เขามีระดับ ของจริงมาแล้วจีนหนาวแน่ คุณกล้าเอารถจีนไปเทียบกับความน่าเชื่อถือระดับโลกเหรอ ความเห็นที่แตกต่างกันราวขาวกับดำนี้กำลังบอกอะไรเรา นี่คือการก้าวพลาดครั้งประวัติศาสตร์ของโตโยต้าหรือไม่ การกักสเปคในยุคที่ผู้บริโภคฉลาด และตัวเลือกล้นตลาด มันคือการฆ่าตัวตายใช่หรือไม่ หรือว่านี่คือยุทธวิธีที่ลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่เราคนนอกกำลังมองเห็น เป็นไปได้ไหมว่าเรากำลังด่าในสิ่งที่โตโยต้าไม่ได้ตั้งใจจะขาย และเรากำลังมองข้ามสิ่งที่พวกเขากำลังขายจริง ๆ วันนี้ ติดรู้จะขออาสาถอดรหัสทุกชั้นความคิด ทุกยุทธวิธีที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขล้านห้าและ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรนี้กันครับ ก่อนที่เราจะวิจารณ์ Travo E เราต้องเข้าใจ ดี เอ็น เอ ของ Toyota ในยุค อี วี เสียก่อน Toyota คือกษัตริย์แห่งโลกยานยนต์ พวกเขาคือเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองของโลกมาตลอด และในตลาดกระบะไทย พวกเขาคือแชมป์สลับตำแหน่งกับ Isuzu มาหลายทศวรรษ แต่ในเกม อี วี Toyota กลับถูกมองว่าเชื่องช้า ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ตาม พวกเขาคือกษัตริย์ที่ดูเหมือนจะตื่นสาย ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Tesla หรือ บี วาย ดี วิ่งนำไปหลายช่วงตัว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คำตอบอยู่ที่ปรัชญาของผู้นำคนก่อน อากิโอ โตโยดะ อากิโอ หลานปู่ผู้ก่อตั้งโตโยต้า คือ car guy ตัวจริง เขาไม่เชื่อว่าโลกจะพลิกไปหา อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ในเร็ววัน เขาเชื่อในกลยุทธ์ที่เรียกว่า Multi Pathway หรือหลากหลายเส้นทาง พูดง่ายๆ คือ Toyota ไม่ทุ่มหมดหน้าตัก เขาเดิมพันกับทุกเทคโนโลยี ไฮบริดที่เขาเป็นเจ้าตลาดและทำกำไรมหาศาล ปลั๊กอินไฮบริดที่กำลังมาแรงในยุคเปลี่ยนถ่าน ไฮโดรเจนที่เขามองว่าเป็นอนาคตที่แท้จริง และแน่นอน อี วี เป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกเท่านั้น แต่แรงกดดันจากนักลงทุนและยอดขายของคู่แข่ง ก็บีบให้โตโยต้าต้องเข็น อี วี ออกมา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายครับ Toyota บี แซด สี่ เอ็กซ์ รถ อี วี รุ่นแรกที่ลุยตลาดโลก กลับกลายเป็นหายนะ เปิดตัวได้ไม่นานก็ถูก recall ครั้งใหญ่ทั่วโลกด้วยปัญหาล้อหลุด ตามมาด้วยปัญหาแบตเตอรี่ที่ไม่สามารถชาร์จเร็วได้ในสภาพอากาศหนาว และสเปคที่น่าผิดหวังเมื่อเทียบกับราคา เหตุการณ์ครั้งนั้นคือบาดแผลที่เจ็บปวด มันสั่นคลอนสิ่งที่โตโยต้าหวงแหนที่สุด นั่นคือความน่าเชื่อถือที่พวกเขาใช้เวลาสร้างมันมากว่า ห้าสิบ ปี โตโยต้ากลัวการซ้ำรอยประวัติศาสตร์นี้ ดี เอ็น เอ ข้อนี้คือกุญแจดอกแรกที่จะไขคำตอบของ Travo E ครับ พวกเขายอมที่จะช้าแต่ต้องชัวร์ พวกเขายอมที่จะสเปคต่ำกว่า แต่ต้องไม่พัง ทีนี้มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดในการวิเคราะห์ครั้งนี้ครับ คุณจะไม่มีทางเข้าใจกลยุทธ์ของ Travo E ตัว อี วี ราคาล้านห้า ถ้าคุณไม่เข้าใจรถอีกคันหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนนั่นคือ Toyota Hilux Champ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ไอ เอ็ม วี ศูนย์ นี่คืออัจฉริยะในการวางหมากของ Toyota ในขณะที่ทุกคนกำลังจับจ้องไปที่สงคราม อี วี Toyota กลับเดินหมากที่ไม่มีใครคาดคิดด้วยการเปิดตัวกระบะโลเทคสวนกระแส Toyota กำลังเดินเกมสองขา หรือที่ผมขอเรียกว่าไพ่สองใบในมือ ไพ่ที่ หนึ่ง Hilux Champ ราคา สี่ถึงห้า แสนบาท นี่คือไพ่หลักสำหรับตลาด mass ทั่วโลกครับ นี่คือการกลับสู่รากเหง้าของโตโยต้า มันคือกระบะแก้ผ้า กระบะโลเทคที่ไม่มีหน้าจอหรูหรา ไม่มีระบบไฟฟ้าซับซ้อน แต่มันทน ถูก ซ่อมง่าย และที่สำคัญที่สุด มันคือแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาให้ดัดแปลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ Hilux Champ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งกับใคร แต่มันถูกสร้างมาเพื่อกวาดตลาดที่ใหญ่ที่สุด ตลาด เอส เอ็ม อี ตลาดฟู้ดทรัค ตลาดขนส่ง ตลาดประเทศกำลังพัฒนาทั้งหมด นี่คือวัวเงินซัดที่แท้จริงที่จะสร้างกำไรมหาศาลให้โตโยต้าไปอีก สิบถึงยี่สิบ ปี นี่คือกำแพงที่โตโยต้าสร้างขึ้นเพื่อกันไม่ให้แบรนด์จีนหรือแบรนด์หน้าใหม่ เจาะเข้ามาในตลาดทำมาหากินของพวกเขาได้ โตโยต้าใช้ Hilux Champ เพื่อล็อกฐานลูกค้ากลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาไว้ก่อน และเมื่อเกมหลักตลาด mass ถูกล็อกด้วยไพ่ใบนี้แล้ว Hilux Travo E จึงถูกส่งลงมาเพื่อเล่นอีกเกมหนึ่งครับ Travo E ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งกับ Hilux Champ และมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งกับกระบะ อี วี จีนในเกมราคา แต่มันถูกสร้างมาเพื่อสร้างตลาดใหม่ นั่นคือกระบะ อี วี Premium ทีนี้เรามาถอดรหัส สองคำถามคาใจนั้น ด้วยหลักการและเหตุผลกันครับ คำถามแรก ทำไมวิ่งได้แค่ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตร ตัวเลข สามร้อยสิบห้า กิโลเมตร คือมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งในโลกจริง เมื่อคุณเปิดแอร์ ขับในเมืองที่รถติด หรือบรรทุกของ ระยะทางจริงอาจจะเหลือเพียง สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้น น้อยมาก นั่นคือสิ่งแรกที่ทุกคนคิด แต่เราต้องถามกลับว่าน้อยเกินไปสำหรับใคร การสร้างรถ อี วี Pickup คือฝันร้ายของวิศวกรครับ มันคือการต่อสู้กันระหว่างระยะทาง น้ำหนักบรรทุก และราคา ถ้าคุณอยากได้ระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตร คุณต้องใส่แบตเตอรี่ที่ใหญ่และหนักมาก เมื่อแบตเตอรี่หนัก มันจะไปเบียดเบียนโควต้าน้ำหนักบรรทุกทำให้รถขนของได้น้อยลง หรืออาจจะต้องลดความหรูหราอื่น ๆ ออกไป และที่สำคัญที่สุด แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นหมายถึงราคาที่แพงขึ้นมหาศาล อาจจะทะลุ สอง ล้านบาท เห็นการต่อสู้นี้หรือยังครับ โตโยต้าเลือกที่จะไม่เล่นเกม spec war สงครามสเปค เขาเลือกที่จะใช้แบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเก้าจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเล็กพอที่จะทำราคาได้ เล็กพอที่จะยังคงน้ำหนักบรรทุกไว้ได้ เจ็ดร้อยสิบห้า กิโลกรัม และใหญ่พอสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เขาเลือกครับ กลุ่มเป้าหมายของ Travo E ไม่ใช่คนขับรถขนผักจากเชียงใหม่มากรุงเทพ แต่นี่คือ Urban อี วี Truck กระบะ อี วี สำหรับคนเมือง กลุ่มเป้าหมายคือใคร กลุ่มแรก ไลฟ์สไตล์คนเมืองที่อยากได้รถ อี วี แต่ก็อยากได้ความลุยและภาพลักษณ์ของกระบะที่ขับ สี่ ล้อ ซึ่งคนกลุ่มนี้ขับรถวันละไม่ถึงร้อยกิโล สามร้อยสิบห้า กิโลหรือจริง สองร้อยห้าสิบ กิโลเหลือเฟือครับ กลับบ้านก็ชาร์จ กลุ่มที่ สอง Urban Logistics ธุรกิจขนส่งในเมือง ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีเส้นทางวิ่งประจำในกรุงเทพหรือปริมณฑลที่วิ่งเต็มที่วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย กิโล แล้วกลับมาชาร์จไฟที่ออฟฟิศตอนกลางคืน สามร้อยสิบห้า กิโล จึงไม่ใช่ข้อผิดพลาด แต่มันคือการคำนวณ มันคือการเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนครับ คำถามที่ สอง ทำไมกล้าตั้งราคาเกือบเกือบล้านห้ามีทอน นี่คือประเด็นที่แทงใจดำที่สุด ราคานี้คุณซื้อรถเก๋ง อี วี พรีเมียมจากจีนที่วิ่งได้ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลได้สบายๆ นี่คือจุดตายของ Travo E ใช่หรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่ถ้าคุณเข้าใจว่า Toyota กำลังขายอะไร นี่คือจุดที่สะท้อน ดี เอ็น เอ ของ Toyota ที่สุดครับ ในขณะที่ค่ายจีนกำลังสาดสงครามราคา ลด แลก แถม โตโยต้าปฏิเสธที่จะลงไปเล่นเกมนั้น สิ่งที่ Toyota ขายในราคาล้านห้านี้ ไม่ใช่แค่แบตเตอรี่หรือมอเตอร์ แต่เขากำลังขาย Ecosystem ทั้งหมดของ Toyota เขาไม่ได้ขายตัวรถ เขาขายความสบายใจ และความสบายใจนี้ถูกตีมูลค่าออกมาเป็นส่วนต่างหลายแสนบาท ซึ่งประกอบด้วยปราการ สาม ด่านที่แบรนด์จีนในตอนนี้ยังไม่สามารถทลายได้ครับ นี่คือไม้ตายของโตโยต้าที่เขาเดิมพันว่ามันมีค่าพอที่คนจะยอมจ่าย ปราการด่านแรก brand loyalty ความภักดีต่อแบรนด์ โตโยต้าไม่ได้ขายรถในไทยมา ห้า ปี พวกเขาอยู่คู่คนไทยละ หกสิบ ปี มันคือความผูกพัน มันคือความทรงจำ ปู่ขับ Hilux พ่อขับ Vios แม่ขับแคมรี่ มันคือความเชื่อที่ถูกฝังรากลงในสังคมไทยว่า ถ้าคิดอะไรไม่ออกซื้อโตโยต้าปลอดภัยที่สุด ไม่เจ็บตัว แบรนด์ไม่ใช่แค่โลโก้ แต่แบรนด์คือคำสัญญา และโตโยต้ากำลังเดิมพันว่าคำสัญญาของพวกเขามีน้ำหนักมากกว่าสเปคบนกระดาษครับ ปราการด่านที่ สอง After Sale Service ศูนย์บริการหลังการขาย นี่คือความจริงที่เจ็บปวดสำหรับคู่แข่ง คุณอาจจะซื้อ Travo E ขับไปแม่ฮ่องสอน ขับไปเบตง แล้วถ้ามันเกิดมีปัญหา คุณมั่นใจได้ว่าในรัศมีไม่กี่สิบกิโลเมตร จะมีศูนย์บริการโตโยต้าที่พร้อมดูแลคุณ ทีนี้ลองคิดภาพถ้าคุณขับ อี วี จีนไปเสียกลางทางที่อำเภออุ้มผาง จะเกิดอะไรขึ้น คุณจะยกรถไปที่ไหน คุณจะรออะไหล่นานแค่ไหน นี่คือต้นทุนแฝงที่คนซื้อมักจะลืมคิดครับ โตโยต้ารู้จุดนี้ดี และเขากำลังขายความได้เปรียบนี้ในราคาล้านห้า และปราการด่านที่ สาม และสำคัญที่สุด Resale Value ราคาขายต่อ นี่คืออาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของโตโยต้าในโลกของรถสันดาป Hilux คือราชาแห่งราคาขายต่อ ซื้อมาล้านขับไป ห้า ปี ยังขายได้ ห้าถึงหก แสน ทีนี้มาดูโลก อี วี โลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนทุก หก เดือน โลกที่แบตเตอรี่รุ่นใหม่วิ่งได้ไกลกว่า ชาร์จเร็วกว่า ราคาถูกกว่ากำลังจะมา รถ อี วี ที่คุณซื้อวันนี้ อีก ห้า ปี ราคาจะเหลือเท่าไหร่ครับ นี่คือความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของผู้บริโภค อี วี และ Toyota กำลังเดิมพันว่า ชื่อของ Toyota บนฝากระโปรง จะเป็นยี่ห้อเดียวที่การันตีราคาขายต่อได้ดีที่สุด แม้แต่ในโลก อี วี ดังนั้น ส่วนต่างหลายแสนบาทที่คุณจ่ายแพงกว่าในวันนี้ อาจจะถูกชดเชยคืนมาในวันที่คุณขายมันออกไป โตโยต้ากำลังพูดว่า คุณไม่ได้ซื้อของแพง แต่คุณกำลังลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุด
แน่นอนโตโยต้าไม่ได้ฉลาดอยู่คนเดียว คู่แข่งรู้ทันเกมนี้ครับ สมรภูมิที่แท้จริงไม่ใช่การแข่งกับไฮลักซ์แชมป์ตัว low-tech แต่คือการชนกันของกระบะ อี วี Isuzu D-Max อี วี นี่คือศัตรูที่น่ากลัวที่สุด เพราะมาจากสายเลือดเดียวกัน เป็นแชมป์ร่วมกับโตโยต้ามาตลอด มีแบรนด์ loyalty มีศูนย์บริการ มีราคาขายต่อที่ทัดเทียมกันทุกประตู ถ้า Isuzu เปิดตัว D-Max อี วี ที่สเปคดีกว่าในราคาที่ใกล้เคียงกัน นี่คือสงครามที่แท้จริงครับ บี วาย ดี Shark ยักษ์ใหญ่จากจีน ราชาแห่งแบตเตอรี่ พวกเขาไม่สนเกมของ Toyota พวกเขาจะฆ่าด้วยสเปคและราคา บี วาย ดี อาจจะเปิดตัวกระบะ อี วี หรือ พี เอช อี วี ที่วิ่งได้ เจ็ดร้อย กิโลในราคา หนึ่งจุดสอง ล้าน นี่คือตัวทำลายตลาดที่จะมาขโมยลูกค้ากลุ่มที่เน้นความคุ้มค่าไปทั้งหมด Hilux Travo E จึงไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งกับ บี วาย ดี แต่ถูกสร้างมาเพื่อหนีไปเล่นในตลาดพรีเมียมที่ตัวเองผูกขาดได้ครับ สรุปฉบับติดรู้นะครับ Hilux Travo E ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือการเลือกที่ชัดเจนและเลือดเย็นที่สุดของ Toyota มันคือบทเรียนจากความล้มเหลวของ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ มันคือจิ๊กซอว์ตัวที่ สอง ที่ทำงานประสานกับ Hilux Champ ไฮลักซ์แชมป์คือโล่ที่ป้องกันตลาด mass Hilux Travo-e คือดาบที่พุ่งไปชิงตลาดพรีเมียม โตโยต้าสละตลาด อี วี กระบะราคาถูกเพราะรู้ว่าสู้จีนลำบาก โตโยต้าสละตลาด อี วี กระบะวิ่งไกลเพราะรู้ว่าต้นทุนสูงและเสี่ยง แต่พวกเขาเลือกที่จะสร้างและยึดตลาดพรีเมียมไลฟ์สไตล์ อี วี Truck ตลาดที่ลูกค้าไม่สนสเปคที่คุ้มค่าที่สุด แต่สนแบรนด์ที่เขาถือครองและความสบายใจที่เขาจะได้รับตลอด ห้าถึงสิบ ปีนับจากนี้ แล้วผลกระทบต่อคนทำงานอย่างเราคืออะไรครับ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าตลาด อี วี กำลังแตกเป็นส่วนย่อยครับ ถ้าคุณคือ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการกระบะ อี วี คันแรกเพื่อประหยัดค่าน้ำมันและบรรทุกหนักวิ่งข้ามจังหวัด Hilux Travo-e อาจจะยังไม่ใช่คำตอบของคุณครับ คุณอาจจะต้องมองไปที่ Hilux แชมป์ตัวดีเซล หรือรอดูสงครามจากฝั่งจีนและ Isuzu แต่ถ้าคุณคือคนทำงานในเมือง เป็นแฟนของ Toyota อยากไม่ตกขบวนเทรนด์ อี วี และมีงบประมาณพอที่จะซื้อมันเป็นรถคันที่ สอง ที่สะท้อนสถานะและความน่าเชื่อถือของคุณ นี่คือรถที่ Toyota สร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจกว่าก็คือ คุณคิดว่าความสบายใจ ศูนย์บริการ และราคาขายต่อทั้งหมดนี้ มีมูลค่าส่วนต่างหลายแสนบาท พอที่คุณจะยอมจ่ายเพื่อแลกกับสเปคที่น้อยกว่าหรือไม่ คอมเมนต์ถอดรหัสความคิดของคุณมาได้เลยครับ นี่คือ Tid-Know เข้าใจเร็ว ไม่ตกขบวน ถ้าชอบฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เรายังมีคอนเทนต์ดีๆ รอคุณอยู่อีกเยอะเลย สวัสดีครับ